มันเผาข้าวหลามก็เต็มเลยนะ ข้าวหลามหลายขนาดนะกับมันเผาเนี่ย อ๋อเต็มเลยนี่ มันเผา
จนอย่าเจ็บอย่าไข้ตลอดปีตลอดไปด้วยเธอ
บรรยากาศอยู่ที่เดิน พระธาตุศรีโคตรบอง สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคน วันนี้บ่าวสอนอยู่ที่ บุญ นมัสการพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ วันนี้เป็นมื้อที่สองที่บ่าวสอนมาเลาะ มาเที่ยวงาน มื้อนี้คนก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันที่14กุมภาพันธ์เป็นมื้อเปิดงานอย่างเป็นทางการเนาะ งานเพิ่นจะเริ่มอย่างเป็นทางการแม่นวันที่14หาวันที่16กุมภาพันธ์พี่น้อง แต่ว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ามี พี่น้องชาวเมืองท่าแขกพากันมาเลาะมาลิ้น แต่พี่น้องชาวต่างแขวงพากันมาเลาะมาลิ้นก่อนเนาะบรรยากาศทางเข้า มันเผาข้าวหลามเริ่มมาขายหลายแล้วเนาะ มันเผา ร้านขายข้าวหลามมันเผาปิ้งไก่เนาะ เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง เต็มสองภาคทางเลย ขายไข่ลูกไข่นึ่งเนาะ ปิ้งไก่ วันนี้ก็เป็นวันที่13กุมภาพันธ์ บรรยากาศตอนแรงพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงยัง ร้านขายมันเผาหลายขนาดนะ เดินมาขายแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็คนหลายพอสมควรเนาะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือน มันเผาข้าวหลามก็เต็มเลยนะ
ย่างเก้าย่างเก้า
<laughs> สบายดีไหมโอ้
ลายดีย่างเก้า
เยอะดีเนาะ อ๋อมันเผาหลายขนาดเนาะ
รับแซ่บๆมาเจืองไว้แล้วกับกระลามกระได
เอามาทางใด เอามาทางไหนนอนมันเผาเลย
บ้านนั้นปักสั้นปักกระดัน
โอ้มาไก่เนาะ <laughs>
ไก่สลามาแต่บ้านผักดุง
โอ้มาจากปากดง
อย่างเก่าอย่างเก่า
ข้าวหลามเนาะหลายขนาด
บังแซ่บๆมาเสื่องเมียนแล้ว
เอ้า
อย่าได้บังนั่นนะ
โดย หลายเลยมันเผาข้าวหลามเถอะนะ
มันมีทั้งบ้านข่าวบ้างแรกไอ้เอ้ย
ผู้ใดมาเที่ยวงานมาอุดหนุนแม่เพิ่นได้เนาะใกล้ๆประตูทางเข้านี่ โอ้หลายอีหลี
จะขายเลย
มีทั้งบ้านข่าวบ้างแรก
โดยพักละ
จะต้องมาซื้อให้แน่ แต่เพื่อป้าเอา
บาง5,000 10,000เนาะ
แมน
สามบาง10ก็มีบ่
มี
โอ้โดย
บักเต้าก็มีบักเต้าก็มี
บางสิบก็มี
ถ้าบักแซ่บมาเสื่องไม่แล้ว
<laughs> มันเผา หลายขนาด <laughs> ปิ้งไก่ รีวิวแม่ <laughs> ปิ้งไก่ หอมปิ้งไก่ ข้าวหลามปิ้งไก่ปลาหมึกเนาะลูกชิ้นฮอทดอกไข่ลูก สามแยกบ่อนี้เพิ่นจะขายเนาะ ข้าวหลามหลายขนาดนะกับมันเผาเนี่ย อ๋อเต็มเลยเนี่ย มันเผาเป็นกองเป็นกองพี่น้อง เอาเบิ่งทางนี้เนาะ อยู่ภายในงานจะมีบูธ จากห้างร้านบริษัทต่างๆนะภายในเมืองท่าแขกแล้วก็ต่างแขวงก็น่าจะมีเนาะ คนมาตั้งบูธวางแสดงสินค้า อยู่เบื้องนี้ก็จะมีร้านวางแสดงสินค้าเนาะ เครื่องหัตถกรรม ต่างๆ เป็นต้นว่ามี ผ้าแพรไหม มี เครื่องจักสานเนาะ เต็มเลยจ้ะ ร้านวางแสดงสินค้าจากเมืองคูนคำ สามแยกบ่อนี้เนาะมีแต่อาหารพี่น้องเลย โดยเฉพาะข้าวหลามมันเผาปิ้งไก่ สุดยอดเต็มหมดเลยเนี่ย ของอยู่ของกินหลายขนาด <laughs> ซื้อมาท่านเลย <laughs> ซื้อมาท่านยังบ่หมดอยู่แม่เลย อาหารเต็มเลย นี่เป็นบรรยากาศด้านนอก ของพระธาตุศรีโคตรบองเนาะอยู่ข้างเดินกีฬา นี่แม่ทานอาหารเนาะ ขายปิ้งไก่ขายเฟอขายข้าวเปียก ขายชิ้นแห้งนะ อยู่ภายในงานเนาะ จะมีกิจกรรมหลายอย่างพี่น้องเนาะมีการแสดงศิลปะวรรณคดี มีการแห่ปราสาทผึ้งมีการใส่บาตรหยาดน้ำนอกจากนั้นก็มีการแข่งขันกีฬาเนาะประเภทต่างๆเป็นต้นว่ากีฬากระต้อบานส่งเนาะ แต่ว่าเตะบานบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิจัดบ่ แต่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังแข่งขันบานส่งเนาะ หรือว่าวอลเลย์บอล โซนด้านนี้เป็นโซนเขาเจ้า แข่งกีฬาเนาะมีเดินบานบ้วง เดินบานส่งเนาะ แล้วก็อยู่ภาคทางจะมีร้านอาหารเนาะร้านขายเฟอ ร้านขายข้าวเปียกเนาะ ร้านขายมันเผากองเต็มเลยนะฟ้า อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะอยู่ทางด้าน แคมป์ของพี่น้อง อันนี้เป็นประตูทางเข้าไปในเดินพระธาตุศรีโคตรบองเนาะ อยู่สองข้างประตูก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาขายดอกไม้ธูปเทียน
Để tớiไปหาจังไหม
อย่างเข้ามาส้มบรรยากาศทางในเดิน พระธาตุศรีโคตรบองเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะตอนนี้ก็เริ่มมี พ่อแม่พี่น้องเนาะชาวเมืองท่าแขก หรือว่าแขกที่มาจากบ่อนอื่นเนาะพากันมาเลาะมาเล่นมาเที่ยว มากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุศรีโคตรบองเนาะซึ่งเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระธาตุประจำ ที่เป็นเมืองขวัญของชาวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะนี่ คนพาครอบพาครัว มาเลาะมาเล่นเนาะนี่ พี่น้องยางออกมาเบิ่งบรรยากาศอีกด้านนอกอยู่เนาะ <coughs> คนหลายพอสมควร บรรยากาศเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์เนาะพี่น้อง คนหลายพอสมควรนะ โอ้เบิ่งเขาเจ้าเล่นเกมเอาเป็ดกับพี่น้อง โยนอัน บงเอาใส่คอเป็ดเนาะเพื่อเอาเป็ด
มีเมียสองคนสับสนหัวใจ
ลองวะ
แสนตายคิดไปพาใจมองมน เมียน้อยก็ห่วงเมียหลวงก็ยังกังวล
ลองมั้ง บ่ได้แบบนั้น
หลีกไปถ้าใจบ่พ้น ต่างคนทักเก่าเหมือนกัน
บ่ได้
นักฟ้าบันดาลสวรรค์นั้นแต่ง เมียฮักแต่แพง เศร้าแรงหัวใจไว้จอง
จับกล้องให้พอจ้ะอนุญาตเลย
ได้มีเมียสอง
ลอง
จึงต้องละจนคนตื่น ภูมิใจนักนะ
ได้จ้ะ
เกือบ
บ่ได้บ่ได้ เออโอ้ยเอาเลยลองเบิ่งลองเบิ่ง เห็นแล้วไหมเอาเลยไหม ลองเบิ่งไหม มันกำลังนิ่งเนี่ย บ่ได้ซ้ำ ลองไหม เด็กน้อย3 อัน 5,000อ่ะ ของที่นี่เล่นเกมเนาะเอาเป็ดบ่ได้แล้วไม่ลองเลย เสีย5,000 กีบเนาะ 5,000 กีบต่อครั้ง จะเป็นเครื่องบนเครื่องเล่นเล็กน้อยเนาะนี่ งานขายมันเผานะ มันเผาลายขนาด อันนี้ก็เป็นทางออกเนาะแล้วก็เป็นทางเข้า สองฝากทางจะมีร้านอาหารเนาะขายปิ้งไก่ข้าวหลามมันเผา มันเผาหลายขนาดนะ มันเผาพี่น้อง มันเผามักขามมักเกี้ยงมักแอปเปิ้ล ปิ้งไก่หลายขนาด ปิ้งไก่ ปิ้งเท่าไหร่ ปิ้งเท่าไหร่ ตัวนั่นแหละปิ้ง15เนาะ นี่เป็นขัวข้ามหนองเนาะ มันเผาเป็นกองเป็นกองพี่น้องข้าวหลามมันเผา หลายครับมันเผา
ทุกอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธ
บรรยากาศอยู่ที่เดิน พระธาตุศรีโคตรบองเนาะเมื่อนี้ก็มี พ่อพี่น้องเราพากันมา
ุ เพิ่นได้พรหลายแม่ใหญ่เฮาต่ออายุขึ้นไปอีก
เลาะมาเที่ยวมาไหว้พระธาตุหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเลย
<laughs> แม่ใหญ่มาจากบ้านกุดจับนี่เพิ่นโมทนา
มีแขกมาจาก
50,000 กีบและก็ 20,000 กีบ 10,000 กีบแถมพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เป็นลูกเอา
ทุกทั่วสารทิศเนาะมาแต่ต่างแขวงแน่เนาะ ด้านหน้าแม่นเวทีแสดงศิลปะวรรณคดีเนาะ
เสียงซีนี่สิเป็นจังไหน เสียงโศกเสียงซีเบิ่งว่าโอ้ยโศกสนาวาสนาปีนี้บ่
มื้ออื่นเพิ่นจะมีการแสดงมีการแข่งขัน
สตาตกไตคิวปีนี้เพิ่งตนเองบ่ว่าซั่น
ขับลำมหาไซเนาะพี่น้อง
<laughs> อ้าวเป็นไงตีบัตรกุมบ้านถือปูไทย ถือปูไทยเด้อไก่มือพามเท สัวห้ายไหล เสียง สว่าง ดีมีแห้งเด้อเข้มแข็งคือยังหน่อยผู้ใดฟังคำข่อยถอยลงมาให้เป็นหนุ่มพี่น้องไว้
สำหรับผู้ใดที่จะขึ้นไปไหว้พระธาตุ
เนาะ เอาพาลูกพาหลาน มาบัดก่อนต่อแขนให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งปัดเป่าอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแม่กำเนิดเกิดอยู่ได้โตเจ็บหัว
ที่ผู้ใดจะเป็นผู้หญิงเนาะต้องได้นุ่งสิ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นห้ามนุ่งส่งขึ้นไปเนาะ ผู้ใดนุ่งส่งมาต้องเปลี่ยนสิ้น นุ่งสิ้น
เจ็บหลังปวดแอวเจ็บหัวมัวตาเจ็บเลือดเจ็บตายเจ็บในถอนออกเจ็บดอกถอนเสียพยาธิเกิดเก่าก็ดีเกิดใหม่ก็ดีได้เลือดได้กายให้ระงับกับหาย
ขึ้นไปเนาะ เพิ่นมีบอนให้เซาสิ้นเนาะพี่น้องเอ้ย ห้ามนุ่งส่งขึ้นไปเนาะ
เอาลูกเอาหลานเอามามัดข้อต่อแขน
อันนี้ก็มีคนมาไหว้องค์พระธาตุหลายพอสมควรนะ
แต่มาหอดจอดถึงแล้วก็ดีเนาะ
เนาะ
ตีของโอ้ยกะ ซื่นใจเลยพ่อตาแม่โสดหลังจากไป เวียนสามหอบทอบสามที่สักการะบูชาองค์พระธาตุแล้วก็พากันลงมาทั้งผามไส้มานั่งอยู่ทั้งด้านหน้าไม่ยังเจรจากันได้เด้อ
สำหรับบอนไหว้
เนาะพี่น้องเนาะ
พระธาตุจะมี
มาห่วมทั้งเจ้ามูลศรัทธา
อยู่สี่ด้านเนาะหรือว่าสี่ทิศ
ฝากผู้สวงไว้ในวัดพุทธศาสนาของเฮา
แต่ว่าอาทิตย์นี้ ทางนั้นเป็นด้านหน้าเนาะ เป็นเขาเจ้าจะมา
เขาว่าทางด้านในนี
ส่วนหลายจะมักมาไหว้อยู่ทางหน้านี่หลายกว่าเนาะ
้เป็นสาก คือสงฆ์พี่น้องไว้เนาะกันไปทางนอกป่าเลาะซื้อ วัตถุสิ่งของเสื้อผ้าอาภรณ์ทางนอกทางในเนี่ยแม่นมีบูชาดอกไม้ถูกเทียนไปกราบนมัสการองค์พระธาตุของเฮาก่อนจะขึ้นกัน ไปกราบองค์พระธาตุของเฮา
บรรยากาศมันนี้คนหลายพี่น้อง
จังสั่นพ่อแม่พี่น้องของเฮามาหอดมาจอดมาถึงแล้ว จากพระหวนเป็นเจ้าโบราณศรัทธาจากจดชื่อจดเสียงฝากไปนะว่าจดชื่อจดเสียง พี่น้องปองปายของเฮาผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้ ทั้งใด กันแม่นมาห่วมรวมอุปโมทนา สละปัจจัยมัดให้เนาะให้ลูกให้หลานเฮาอยู่ดีมีแห้ง
โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องมาลองมาเที่ยวงานบุญนมัสการพระธาตุ
เข้มแข็งตลอดปีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะในการกินการทานโมทนาบริจาค
ศรีโคตรบองเนาะประจำปีพ.ศ.
ปัจจัยต่างๆก่อนจะกลับบ้านกลับเพื่อนพี่น้องไว้เนาะ
2564เนาะ บางคนจะถามว่าเป็นอย่างคือว่าปี 2564
ทั้งหวานใส่เฮา เอามามัดแขนก็ได้ดื้อเพิ่นอยู่ทั้งพี่ครูบาอาจารย์เฮาไปนั่งมัดแขนในลูกให้หลานเฮา
เพราะว่าอยู่ทางลาวยังบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะ ฮอดเดือนมิถุนายนอยู่ลาวจึงเปลี่ยนเป็นปี 65โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้วันนี้บ่าวสอนที่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
เอา ยับเข้ามา พี่น้องเฮาอยากมัดแขน
โอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี
ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งปัด แขนเด้อลูกหลานเฮาเด้อ เอาครับ